ปลุกกระแสเลือกตั้งปลุกพลังมวลชนให้กลับมาคึกคักอีกครั้งด้วยสปอตหาเสียงคุณภาพจากทีมงานบ่าวเสก กี่ยุคกี่สมัยสปอตหาเสียงเลือกตั้งก็ยังคงเข้าถึงพี่น้องประชาชนมากที่สุดทีมงานบ่าวเสกคือทีมผลิตสปอตหาเสียงเลือกตั้งทั้งสนามเล็กสนามใหญ่มากว่า สิบเจ็ด ปีมีผู้สอบผ่านจากผลงานมาแล้วทั่วประเทศด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนมีพลังเร้าใจสุดๆ
ถึงเวลาเลือกตั้งครั้งใหม่ จะขอแรงใจพี่น้องทุกคน ขออาสารับใช้ประชาชน
อยากทำเพลงหาเสียงอยากผลิตสปอตเลือกตั้งอยากได้ตัวช่วยหาเสียงที่มีประสิทธิภาพโปรดเลือกทีมงานบ่าวเสกทีมงานบ่าวเสกโทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สี่ หก เก้า แปด เจ็ด รับส่งงานผ่านออนไลน์รวดเร็วทันใจดาวน์โหลดไปใช้ได้ทันทีเลือกทีมผู้ช่วยผลิตสื่อโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งเลือกทีมงานบ่าวเสกทีมงานบ่าวเสก
จำให้แม่นเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองนะครับพี่น้อง